สวัสดีวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ ข่าวแรกก็ข่าวเกี่ยวกับงานประกวดของ Miss Universe นะคะ คือน้องอแมนด้านี่ก็พลาดมงกุฎไปนะคะ มงกุฎก็ไปลงที่ Miss Mexico นะคะ ด้านอแมนด้าเนี่ยก็ได้กล่าวว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องอแมนด้าเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามที่ไม่ได้มงกุฎนะคะ น้องอแมนด้าก็สวยน่ารักแล้วก็เป็นที่รักของพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเรื่องดราม่าเกี่ยวกับการเมืองไทยก็อย่าไปสนใจนะคะ ไม่สำคัญค่ะ กลุ่มนั้นไม่สำคัญ มันสำคัญอยู่ที่น้องอแมนด้านะคะ มีคนรักเยอะมากค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ใครรังแกน้องดราม่าเดี๋ยวพี่จัดเองนะจ๊ะ อ้าว ไปดูอีกข่าวต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ข่าวต่อไปเกี่ยวกับสื่อญี่ปุ่นเนี่ย จวกแรงรัฐบาลทหารไทยนะคะ ไล่จับผู้เห็นต่าง กลั่นแกล้ง แล้วก็ยัดคดีตัดวีซ่านะคะ ข่าวก็มาจากของพ่อใหญ่เดวิดนะคะ ที่ถูกตัดวีซ่านะ แกก็เป็นคนที่อยู่เมืองไทยนี่มานานมากเลยนะ แล้วก็ทำข่าวเกี่ยวกับการเมืองไทย ยันคดี 112 นะคะ ทำหนังสือนิตยสารออกมาเผยแพร่ไปทั่วอเมริกา แล้วก็รวมทั้งทั่วโลกด้วยนะคะ มีหนังสือบางอันเนี่ย คือโด่งดังเหมือนกันนะ ก็ทำให้เรื่องราวของการเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย 112 นั้นก็เป็นที่รู้จักนะคะ เลยทำให้ทางรัฐบาลทหารเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ไปกลั่นแกล้งโดยการตัดวีซ่านะคะ อยู่ดีก็ตัดวีซ่านะคะ ทำให้สื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้มาตีแผ่นะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องน้อยๆ แล้วตอนนี้โซเชียลมันสุดยอดมาก เข้าใจไหม เรื่องอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเมืองไทยอะไรไม่ดีเนี่ย ต่างชาตินี่ก็จะรู้หมดนะคะ อะไรที่เขาจะสามารถที่จะออกข่าวมาได้เนี่ย เขาก็อยากออกข่าวนะ เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นการที่แบบว่าไม่สมควรมาก และเป็นอะไรที่ขายหน้ามากเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ ยังไม่ใช่แค่สื่อญี่ปุ่นนะจ๊ะ สื่อเกาหลีก็เปิดภาพสุดช็อกนะคะ สภาพเรือนจำของไทยนี่ย่ำแย่มากๆนะ นอนเกือบสลับกันเป็นฟันปลาไปเลยนะคะ คาดเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบคลัสเตอร์ใหญ่ในเรื่องของการแพร่กระจายโควิดนั่นเองนะคะ ทางด้านโตโต้นี่ก็ได้ออกมาชี้แจงว่า แม้ภาพนั้นจะเป็นภาพเก่านะคะ แต่เขาก็ขอยืนยันว่าปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีสภาพเหมือนกับภาพนั้นเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือคำยืนยันจากโตโต้นะคะ ที่เคยผ่านในคุกประเทศไทยมานะคะ อ่ะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ Miss Universe เมียนมานะ ก็ถูกหมายจับแล้วนะคะ จากสาเหตุที่เขาไปชูป้ายที่แบบว่า Pray for Myanmar นะคะ นั่นคือแบบว่าเหมือนกับอธิษฐานให้กับพม่านะคะ คือเป็นการเรียกร้องให้ทุกคนนะคะ อธิษฐานให้กับพม่าได้ปลอดภัยอะไรทุกอย่าง คืออยากให้ทุกคนสนใจพม่านั่นเองนะคะ คือตอนนี้ Miss Universe เมียนมาเนี่ยเขาไม่ได้กลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า ถูกหมายจับนะคะ ก็ซ้ำรอยกับมิสแกรนด์นะคะ ที่เคยมาประกวดในประเทศไทยนั่นเองนะคะ เพราะการแสดงออกเรื่องการต่อต้านรัฐบาลเผด็จการนั่นเองนะคะ บนเวทีด้วยนะคะ และอันนี้ยิ่งเป็นเวทีระดับโลกนะคะ ก็เชื่อว่านักสิทธิมนุษยชนสากลเนี่ยก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเธอแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครต้องการให้เธอกลับนะคะ อันตรายมากๆ เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมียนมาแล้วก็เธอด้วยละกันนะคะ เธอน่ารักแล้วก็สวยมากๆ นะคะ ผิวแบบคมเข้มแบบได้ใจขนุนมาก ขนุนเป็นคนชอบคนผิวเข้ม ด้วยความว่าขนุนก็เป็นคนผิวเข้มนะจ๊ะ อะไรเงี้ย กล้องอ่ะ มันทำให้ดูขาวขึ้นนะ จริงๆ ขนุนผิวเข้มนะ เอ๊ะ แต่มันก็ดูออกนะเว้ย กูผิวเข้ม <laughs> อ้าว ไปอ่านข่าวต่อไปกันนะ โอ้ เรื่องนี้ ขายหน้าประเทศไทยอีกแล้วนะคะ ซ้ำรอย มันคือแป้ง แป้งของธรรมนัสนั่นเองนะคะ ตำรวจออสเตรเลียบุกจับยาไอซ์มูลค่าเกือบ 100 ล้านดอลลาร์ บนเรือสินค้าไทย โห อันนี้มันนะ ผ่านไปจำได้ไหม ธรรมนัสที่ส่งแป้งไปนะคะ ตั้ง 3.2 กิโลกรัม แล้วก็ติดคุก 4 ปีเลยนะ ก็พอมาถึงอยู่ประเทศไทยก็ได้เป็นรัฐมนตรี แล้วก็อ้างว่านั่นมันคือแป้งใช่ไหม คราวนี้สงสัยเนี่ย คนเนี้ยคงจะได้เป็นรัฐมนตรีเช่นกัน แล้วก็อ้างว่ามันคือเกลือนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เฮ้ย ขายหน้าประเทศไทยจริงๆ เลย มันมีตัวอย่างนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าขายพวกนี้แล้วมันได้ดิบได้ดีนะจ๊ะ มันก็เลยทำตามกันเยอะ แม่งขายหน้าชิบหายตำรวจออสซี่ ใครอยู่ที่ออสซี่วะ ลูกสาวประยุทธ์ทั้งสองคนเลย ไม่อายเลยวะ อ่ะ ไปดูข่าวต่อไปกันนะจ๊ะ ยอดผู้ติดเชื้อเมื่อวานของไทยนะคะ ก็พุ่งเกือบหมื่นเลยนะ จำนวนก็คือ 9,635 รายนะคะ มีเสียชีวิต 25 รายนะคะ มันเป็นการตรวจข้อมูลเชิงลึกนะคะ ก็ยังไงก็ปวดใจแทนกับเรื่องนี้ ห่วงแต่ปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ไม่ได้ห่วงปัญหาโควิดสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ห่วงเรื่องของวัคซีนนะคะ อ่ะ ไปดูข่าวอีกต่อไปนะคะ เฮียซ้งนะ ผู้ถูกกล่าวหาคดีทุบรถเนี่ย ตอนนี้แกติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ หามเข้า ICU เลยนะคะ คือมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด และตรวจพบโรคเบาหวาน อาการถุงลมโป่งพอง ค่าออกซิเจนต่ำ ไม่สามารถหายใจเองได้ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ ตอนนี้แกโคม่ามากๆ เลยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้หายไวๆ นะคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง อีกข่าวหนึ่งก็คือนักเรียนเลว กลุ่มของนักเรียนเลวนะคะ วอนอย่าอคติเพศหลากหลาย ไม่ใช่เรื่องผิด ชี้โรงเรียนยังไม่โอบรับครูสร้างความเกลียดชังนะคะ อันนี้ขนุนก็เห็นด้วยนะคะ ไม่ว่าเพศไหน ไม่ว่าจะเป็นตุ๊ด เป็นเกย์ เป็นกระเทย เป็นอีแอบอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นคนดีก็เป็นคนดีนะ คือทุกเพศทุกสถานะเนี่ยบนโลกเนี่ย เขามีความสามารถมีความเก่งแล้วก็เป็นคนดีเป็นคนเลวเทียบเท่าหมดเลยค่ะ อย่างว่านะคะ ชายแท้หญิงแท้นิสัยแย่ๆก็มีถมไปนะคะขนุนก็พูดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นความสำคัญมันอยู่ที่การเป็นคนดีของสังคม แล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะ ดีไซเนอร์ดังๆ แบรนด์ดังๆ ก็มาจากเกย์มาจากตุ๊ดมาจากกระเทยทั้งนั้นนะคะ อันนี้เราต้องยอมรับนะคะ ความสำคัญไม่อยู่ที่เพศเขาจะทำอะไร มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาบูลลี่เรื่องที่ต้องมาด่าเขานะคะ ความสำคัญอยู่ที่เขาต้องเป็นคนดีให้กับสังคมไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครนั่นเองนะคะ ส่วนโรงเรียนเนี่ยก็ยังไม่โอบรับนี่เป็นเรื่องจริงนะคะ ยังมีการบูลลี่ทั้งนักเรียนในโรงเรียนเองทั้งครูเนี่ยตัวดีเลยนะคะ สร้างความเกลียดชังเนี่ยพอเห็นนักเรียนอะไรแอะแอะอ้อมมาเนี่ยก็ชอบไปแกล้ง ชอบไปกระแนะกระแหนชอบไปว่าไปแซะโดยเฉพาะพวกครูแก่ๆทั้งหลายนะคะพวกไม่เข้าใจสังคมนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ไปดูข่าวต่อไปกันเลยนะคะ สู่วันที่ 55 ยืนหยุดขังหน้าศาลฎีกาการกางร่มดาวกระจายอนุสาวรีย์ชัยประชาธิปไตยเนี่ยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยนะยังคู่ขนานนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพราะว่ายังมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อยู่ในคุกยังไม่ได้รับสิทธิเสรีภาพและยังไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวพูดไงว่าไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักโทษการเมือง นักโทษการเมืองนี่เขาไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปโกงกินใครนะแค่การวิจารณ์ก็ถูกจับนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่า มาทำเกินกว่าเหตุมาก ๆ เลย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ คนทั้งสู้เพื่อเพื่อนที่อยู่ในคุก แล้วก็คนที่อยู่ในคุกที่ถูกจองจำตอนนี้ และยังไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมนั้นก็จะมีหนุ่มตาบอดนี่เข้าร่วมยืนหยุดขังด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านแอมเนสตี้จ่อฟ้องสื่อต่างชาติปมผู้ต้องหาการเมืองไม่ได้รับสิทธินั่นเองนะคะ ประเทศไทยตัวดีเลยอ่ะไปดูข่าวต่อไปนะคะพิภพเนี่ยแนะนำหาเหตุให้ชัดเจนก่อนฟันธงผู้ป่วยตับไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะคะ คือสุชาติก็ชี้เหมือนกันนะคะ ว่าอ่านเรื่องเหมือนกับเรื่องสยองขวัญนะคะ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตหลังจากการฉีดวัคซีนซีโนแวคเนี่ยหลายรายแล้วนะคะ รายแรกก็บอกว่าป่วยเป็นโรคประจำตัว คือเขาก็ป่วยมานานแล้วเขาก็ไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้โคม่าไม่ได้รุนแรงพอฉีดวัคซีนเข้าไปปุ๊บเนี่ย3 วันเสียชีวิตช็อกนะคะ ก็ถูกโรงพยาบาลอ้างว่าเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวนะคะ คนที่สองก็เสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน ก็ถูกยัดข้อหาว่าไปกินยาลดความอ้วนนะ คราวนี้ก็บอกว่า เป็นตับไปอะไร ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้อะไรนะ ล่าสุดคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาโดนแบบเรื่องเลือดอะไรอย่างเงี้ย ก็อ้างอะ พูดง่ายอ้างโน่นอ้างนี่ว่าเขาป่วยเป็นอย่างนั้นเนี่ยที่ไม่โยงวัคซีนน่ะ ซึ่งมันมองเลยว่าเหมือนเขาจะให้วัคซีนนี้มันบริสุทธิ์มากเลย คือเขาจะบอกว่าไม่มีใครเสียชีวิตในการฉีดวัคซีนครั้งนี้นะอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ภาพมันก็ออกมาให้เห็นนะว่ามีคนเสียชีวิตแต่ถูกโยนว่าเสียชีวิตเพราะอย่างอื่นนะคะ โอเค ข่าวมีแค่นี้นะคะ เจอกันจ้ะ